I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, hey.
ฮัลโหลทุกคน วันนี้เป็น vlog ที่สองแล้ว ก็ตอนแรกคิดหนักมากว่าจะถ่ายติดหน้าตัวเองดีไหม เพราะว่าคือเขินก็ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เออ แล้วก็เวลาตื่นเต้นก็จะพูดเร็วมากๆ ก็คาเฟ่ที่นี่นะ เกณฑ์เคยไปมาครั้งหนึ่งเมื่อตอนปีที่แล้วเอาบอกว่าอย่างหนึ่งร้านนี้ก็คือใครจะไปโทรเช็คก่อน เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ บางวีคก็ปิด เพราะฉะนั้นโทรไปดีกว่า โทรไปเช็คนะ ก็คือร้านเนี้ยจะปิดไวนิดนึง คือจะปิดประมาณห้าโมงครึ่งก็ปิดแล้ว แต่ว่าโซนดอกไม้แล้วก็โซนกระต่ายเนี่ย คือเขายังเปิดให้เราดูอยู่ เพียงแต่ว่าโซนของร้านกาแฟเนี่ย เขาก็จะปิดเร็วหน่อย แล้วก็เค้กอะไรเงี้ยก็คือหมดไวอะ แต่ว่าพนักงานเขาบริการดีมาก อันนี้คือชอบมากส่วนตัว เพราะว่าน้องๆที่ร้านเนี่ยยิ้มแย้มแบบ คือต่อให้เขารู้ว่าเราเออมาเย็นมากก็ตามเถอะ แต่เขาก็ยังแบบเออแบบเหมือนยินดีต้อนรับเราอะ ในร้านอะก็จะมีบ้านของเจ้าของอะเขาอยู่ในนั้นด้วย เหมือนเขาอยู่เองด้วย แล้วก็ดูแลแล้วก็เปิดคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเกณฑ์จะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ตรงนี้นะ เผื่อว่าใครอยากไปก็ลองเข้าไปดูใน Facebook เขาก่อนก็ได้ ตอนแรกเราจะแปะแมปไว้ แต่ว่าคือเกณฑ์อะเป็นคนขับรถไม่ค่อยเก่ง ก็เลยกลัวว่าเออเดี๋ยวพาหลงอะไรเงี้ย ให้ทุกคนเข้าไปดูในเพจดีกว่านะ
ถึงแล้วทุกคน วันนี้ฝนตกนิดหน่อย เรามากับคุณพ่อคุณแม่ นี่ คนก็มีบ้างนะ แต่น่าจะอยู่ด้านในกัน เพราะว่าข้างในอาจจะมีทั้งกระต่าย มีเอ่อสวนดอกไม้ แล้วก็จะมีน้องไก่น้องควายอะไรอย่างเงี้ย มีเป็ด นกเป็ดน้ำด้วย แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้ว เราพามาดูสวนที่อยู่ในร้านคาเฟ่กัน จริงๆแล้วอ่ะ มันจะต้องขึ้นเป็นดอกไม้แบบสีๆตามในเพจที่เขาให้มาดูเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่หน้ามันก็เลยกลายเป็นสีเขียวหมดเลยแบบนี้ แม่นี้เรียกว่าต้นอะไรอ่ะ ต้นพุทธรักษา